สวัสดีครับ นี่ก็ ว่างๆนะครับ อยากฝึกตัดต่อวิดีโอแต่ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ ก็เลยลอง หาอะไรถ่ายวิดีโอเล่นๆดูนะครับ ว่างมากไม่ได้กลับบ้านนะครับ ช่วงนี้ก็ โควิดนะครับ ไม่อยากออกไปไหน ก็เลยเหงา ครับ ก็เลยหาอะไรทำหน่อยนึง วันนี้ก็ จะเลือกมาทำอะไรจากที่มีในห้องนะครับ ช่วงนี้ก็กักตัวกันนะครับ ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้เจอแดด ไม่ได้เจอคนก็ ต้องบำรุงหน้ากันหน่อย นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะมาบำรุงผิวหน้านะครับ ก็หน้าก็ค่อนข้าง แย่ไปเยอะเหมือนกันครับ หน้าแก่นะครับ มีปัญหา อายุ 27 เองนะครับ เวลาไปไหนก็มีแต่คนไหว้นะครับ บอกใครว่าอายุ 27 ก็ไม่มีคนเชื่อ น่าเศร้านะครับ เขาคิดว่าอายุ 30 กว่าตลอด นะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่ม มีมาบ้างแล้วนะครับ ไม่ได้บางเหมือนแต่ก่อนก็ โอเคนะครับ คิดว่าหน้าเด็กขึ้น วันนี้นะครับเราจะมารีวิวการบำรุงผิวหน้านะครับ ตามฉบับน้าต้นนะครับ ในเพจ เรื่องลึกลับกับน้าต้นนะครับ อันนี้มีกล้อง2กล้องก็งงหน่อยนึง นะครับ สิ่งที่เราจะมาดูแลนะครับ ฉบับน้าต้นนะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะ ถ้าเห็นหน้าต้นหน้าก็ยังแย่ๆอยู่นะครับ ก็เพิ่งมาบำรุงได้ไม่กี่เดือนนะครับ มันก็อยู่ที่เบ้าหน้าแต่ละคนด้วยนะครับ ว่า ผิวจะเป็นแบบไหน ก็ขั้นแรกนะครับ ตั้งแต่กลับมาบ้านตอนเย็นนะครับ ช่วงเช้า เราก็ไปเจอมลภาวะเยอะแยะนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้อง กลับมานะครับ ล้างหน้า บางทีเราล้างหน้าด้วยสบู่ไม่สะอาดนะครับ กลับมาหน้ามันๆนะครับ กลับมาครับ ก็อยากให้ล้างหน้าด้วย cleansing กันนะครับ ของน้าต้นก็จะมี ก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรครับ 2 ตัว นะครับ ในตัวไหนก็ได้แล้วแต่นะครับ วิธีการใช้นะครับ ลืมสำลีแป๊บนึง สำลีอนามัยครับ 1 แผ่นนะครับ วิธีการจับสำลีนะครับ หนีบไว้แบบนี้ ปั๊มสัก 2-3 ปั๊มนะครับ เช็ดหน้านะครับ ลูบขึ้นเบาๆนะครับ ถามว่าเอาวิธีนี้จากไหน ก็ดู Beauty Blogger นะครับ ก็ถือว่าน้าต้นเป็น Beauty Blogger หน้าใหม่นะครับ ที่จะมาสะเทือนวงการนะครับ อันนี้คลิปอัดหรือยัง เอาอัดแล้วนะ ลูบหน้าเบาๆนะครับ ไม่ต้องลูบแรงนะครับ เพื่อปรับผิวหน้านะ นี่ถ้าเราเพิ่งกลับมา อันนี้ขนาดล้างหน้าแล้วนะครับ หน้าก็ยังสกปรกอยู่นะครับ ก็บ่งบอกว่า หน้าเราก็สกปรกสะสมขนาดไหน ครับ ก่อนไปอาบน้ำนะครับ ก็ถูไปนะครับ เราไปล้างหน้าเสร็จแล้วนะครับ เวลาเราอาบน้ำ โฟมล้างหน้าที่ผมใช้ก็จะเป็นเริ่มแรกก็จะล้างด้วยกันมีอยู่3ตัวนะครับ ก็โฟมผู้ชายธรรมดานี่ครับ นี่เหมือน Beauty Blogger ไหมครับ ก็ทั่วไปนะครับ ที่มีอะไรก็ได้หน้าเรา มันก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะใช้อะไรก็ได้นีเวียอันนี้ก็สครับ หน้าไม่มันหน่อยนึง ล้างเสร็จยังมีล้างตัวที่2นะครับ ก็เป็น Smooth E นะครับ Baby Face อันนี้ไม่มีฟองนะครับ ตัวนี้ล้าง หน้าเสร็จก็จะเป็น ครีมวิตามินซีสักตัวนึง ตัวนี้ครีมวิตามินซีจะช่วยทำให้หน้าใสขึ้นนะครับ จริงหรือเปล่า ก็ใส่ อันนี้เป็นเพราะแสงด้วย ที่อาบน้ำนะครับ ก็จะอาบน้ำก็สบู่สมุททั่วไปนะครับ เบนเน็ต แล้วก็ที่อยากแนะนำนะครับ ล้างหน้าตัวนี้ปิดท้ายก็คือเป็นสบู่ ชาโคนะครับ ก็ค่อนข้างเอามาใช้แล้วดีอยู่หน้าไม่มันนะ ปกติ 9 โมง 10 โมงหน้ามันแล้ว ใช้ตัวนี้ปิดท้ายก็หน้าไม่มัน แต่สีดำๆนะครับ ใช้ดีอยู่อันนี้ได้ ฟรีมาขอน้ำมานะครับ อ่ะพออาบน้ำเสร็จแล้วกลับมานะครับ สิ่งที่เราจะทำก็จะบำรุงหน้าก่อนนอนนะครับ หลังจากเราไม่ได้ดูแลมา 20 กว่าปีนะครับ หน้าก็ ค่อนข้างแย่นะครับ แฟนก็บ่นนะครับ พอแฟนเริ่มผอมสวยก็ เพื่อนก็ทักนะครับว่า จะทิ้งเราไปวันไหน เรื่องมันเศร้าเหมือนกัน นะครับ เราก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยนึงครับ ก็คงต้องลดน้ำหนักด้วย แต่ก็ยากนะครับ อ้วนมาหลายปีแล้ว ครับ นี่ครีมที่ใช้นะครับ ก็ ใช้บ้างนะครับ ก็ซื้อ ดูตาม YouTube แล้วก็ซื้อมาบ้าง อะไรถูกๆลดราคาก็ซื้อมานะครับ นี่เลย เริ่มแรกนะครับ แล้วก็ปรับสภาพผิวหน้าอย่างหนึ่งด้วย น้ำแร่ ไม่รู้ซื้อมาทำไมเหมือนกันนะครับ เห็น ในพันทิปแนะนำนะครับ ก็ฉีดเหมือนทำให้ ครีมติดดีขึ้นนะครับ นะชุ่มชื้นร้อยหน้าแห้งสักแป๊บหนึ่งครับ นะครับ ต่อไปเราก็จะใช้จำพวก essence นะครับ ถ้าผู้ชายขี้เกียจทาครีมทาหน้ามากๆ จึงใช้ essence นะครับ ก็จบง่ายนะครับ เหมือนเอาน้ำลูบหน้านะครับ ก็ที่ใช้ก็ มี CA นะครับ ตัวนี้300 กว่าบาทไม่แพงใช้ได้นานอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็น ฮาดะลาโบ นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้ดีอยู่นะ มีในเซเว่นขายนะครับ ดีใช้นะ ก็ไม่ยากมันเป็นน้ำนะครับ เทมาประมาณนี้ นะครับ เห็นป่ะไม่เห็นหรอก ครับลูบวอร์มกับฝ่ามือนะครับ ปรับอุณหภูมิ ตบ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  เขาเรียกว่าน้ำตบนะครับ ก็ใช้วิธีผิดวิธีใช้ใช้ถูกไปผิดบ้างก็อย่าว่านะครับขี้เกียจ ก็ตบวิธีตบก็ตบให้มันเข้าหน้านะครับ ตบแล้ว โอเค ดีขึ้นหรือยังยัง นะครับอันต่อไปนะครับ การทาครีมนะครับ ก็จะทาจากที่ใส ไปก่อนนะครับ ใสสุดไปจนข้นนะครับ ก็ตัวนี้จะเหลวนะครับเป็นน้ำนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวนี้ก่อน นะครับ หรือตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ทาสลับกันนะครับของผม ต่อไปก็จะเป็น เซรั่มบำรุงนะครับที่ใช้ เราจะใช้เป็น ตัวนี้วิตามินซีจะช่วยหน้าใสขึ้น บางคนก็ต้องเทสก่อนนะครับเพราะบางคนผิวหน้าแพ้ง่ายก็จะแพ้วิตามินซีอยู่นะครับ ระวังด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ ก็หลอดปั๊มนาใช้มาสักครึ่งหลอดนะครับ นี่จะหมดแล้ว จะวางบนหน้าก็ได้นะครับ หรือว่าจะ เทลงบนฝ่ามือก่อนนะ วิธีการทาก็คงไม่ได้เหมือน Beauty Blogger หรอก ผู้ชายบ้านๆทาเนาะ ก็ทาให้ทั่ว ตบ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 ให้ซึมเข้าเนื้อสักหน่อยนะครับ ตบไม่ต้องแรงมากนะครับ เจ็บ ก็แห้งหน่อยนึง นะครับ จริงๆครีมเซเว่นบางตัวก็ใช้ดีนะครับ ที่ซื้อมาก็ไม่ซื้ออะไรแพงเลย ซื้อใน เซเว่นซื้อในวูดตัวนี้ก็ครีมแตงโมก็หอมดี ก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่นะครับตัวก็เวลาเราเดินไปในวัดสันนะครับ ก็จะแปลกๆหน่อยนึง ผู้ชายมีหนวดไปเดินนะครับ ก็จะเขินๆหน่อยเวลาจะไปเลือกซื้ออะไรก็ต้องดูรีวิวก่อนแล้วก็ไปถึงก็หยิบจ่ายเงินเลยนะครับ จะได้ไม่เขินมาก นะครับ ตัวต่อไปตัวที่ใช้ก็จะเป็นเนี่ยครับ L'Oreal Men Expert ตัวขวดสีส้มๆนี้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างใช้ดีเหมือนกันใช้มานานแล้ว นะครับ ใช้ได้นานเหมือนกันนะครับ ตัวเนื้อครีมจะเป็นเนื้อครีมสีส้ม เนี่ยปะ ครับ ทา ไม่ต้องใช้เยอะนะครับ วันนี้ก็จะข้นหน่อยนึง นะครับ ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นครีมที่ใช้กลางคืนก่อนนอนนะครับ ที่ทาตอนนี้ ดูไม่เข้าจริตกับหนวดและหน้าเลยนะครับที่มาทำอย่างเนี้ย โอเคนะครับถ้าเป็นช่วงเช้านะครับที่เราใช้นะครับ ก็จะทาตัวเอเซนส์น้ำตบตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ใช้กันแดดนะครับอย่างที่สำคัญก็เป็นพวกกันแดดนะครับเลือกสัก SPF 50 ขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือออกข้างนอกอ่ะก็ทากันแดดไว้นะครับมันจะช่วยได้เยอะนะครับบำรุงผิวหน้าเยอะแต่ไม่ทากันแดดก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับสัก SPF 50 ขึ้น นะครับตัวปิดท้ายที่ใช้ก็ จะเป็น L'Oreal เหมือนกันครับตัวนี้ก็ คล้ายๆ Milky Lotion นะครับ เป็น ครีมข้นๆหน่อยนึงก็จะออกสีขาว คล้ายอะไรว่านะแต่มันเหลวเนาะ นะครับ มันจะทาปิดท้ายเป็น Milky Lotion มันดียังไงไม่รู้เหมือนกันเห็นมันแพงก็เลยหยิบมานะ โอเคนะครับช็อตไปแป๊บหนึ่ง นะครับกล้องเมมเต็มนะครับต่อไปเมื่อกี้ถึงไหนแล้วจบด้วย Milky Lotion นะก็เป็นตัวสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นเราก็ นอนนะครับเสร็จสิ้นภารกิจการบำรุงผิวหน้านะครับก็เท่าที่ใช้มาก็ 2-3 เดือนนะครับก็ดูหน้านะครับ ก็ถือว่า ดีขึ้นมั้งครับ ก็ดีขึ้นแหละนะครับก็รู้สึกว่าหน้ามันชุ่มชื้นขึ้นนะแต่ก็ต้องพยายามอย่าลืมทากันแดดจากบ้านนะครับแล้วก็ระวังเรื่องแดด นะ สภาพผิวหน้ามันก็ ทาครีมแพงแค่ไหนก็คงได้แค่นี้นะครับ ก็ โอเคอยู่นะ ใส่แว่นก่อนมองไม่ค่อยชัดนะครับ ที่เพิ่มเติมนะครับก็ จะกินวิตามินซีเสริมหน่อยนึงนะครับก็ช่วยหน้าใส หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับก็อาหารเสริมหน่อยนึงนะครับกินวิตามินซีผลไม้ก็ ที่สำคัญนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับตื่นมาก็กินน้ำเลยก่อนนอนก็1แก้วนะครับตื่นเช้าก็1แก้ว นะครับพยายามดื่มน้ำวันละสัก2ลิตรใช่ป่ะครับรู้สึกนะลิตร2ลิตรนั่นแหละ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะเห็นพบเป็นต้นไม้สวยๆก็จะพยายามทำให้เหมือน Beauty Blogger นะครับเหมือนหรือเปล่าก็ อภินันทนาการนะครับวันนี้สนับสนุนโดยนะครับต้นไม้จาก ร่มเย็นพันไม้นะครับพี่เป้นะครับร่มเย็นพันไม้นครปฐมนะครับร้านคุณธงชัยนะครับพนัสนิคมชลบุรีนะครับจำชื่อเพจร้านไม่ได้นะครับเดี๋ยวขึ้นตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ต่อยังไม่เป็นนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสุดท้าย ที่สำคัญนะครับ มันนี่ฟุตนะครับ กล้วยฉาบกล้วยทอดสวนลุงเบียร์นะครับ สนับสนุนกันได้นะครับ อันนี้ถุงละ 30 บาทนะครับ อยากให้ลดก็ทักแชทมานะครับ มีถุง 350 กรัม 100 กรัมนะครับ ครึ่งกิโล 1 กิโลนะครับ ช่วงนี้ก็ เงินเดือนอย่างเดียวไม่พอแล้วนะครับ ก็ช่วยอุดหนุนกันหน่อย ถือว่าสงสารนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะเปิดร้านต้นไม้ เพราะซื้อต้นไม้มาเยอะเหลือเกินนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามเลี้ยงให้รอดก่อนนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่าคลิปก็ไม่รู้ยาวไปหรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ ในความไร้สาระวันนี้นะครับสำหรับคน ว่างจริงๆที่ดูจบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ พูดไม่ค่อยชัดเลยนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook โลกลึกลับกับน้าต้นนะครับ อยากให้ทำอะไรนะครับ ก็ถ้าถึง100ไลค์ก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับไม่ต้องไลค์เยอะหรอกครับ อายเหมือนกันนะครับทำมา คนเหงานะครับ ก็นั่งถ่ายวิดีโอไปเรื่อย สำหรับคลิปแรกนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ